พี่เวียบอกว่าอยากชวนเรานั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปจีน
คะ
ได้ชวนยังคะ
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีพี่เขาไปกันเองกับแก๊งเขา
เขาไปกันแล้วเหรอคะหรือว่าไง
กำลังจะไปมาค่ะ
อืมอืมได้ชวนเราไหมคะ
อุ้ยมันไปหลายวันน่ะไป เกือบเดือนมั้งคะเออก็แบบไม่ได้ชวนหรอกค่ะเพราะว่ามันมันเป็นทริปที่ค่อนข้างยาวเราต้องทำงานด้วย
เห็นเขาบอกเขาอยากชวนเรา
หรอ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ก็มันไม่มีโอกาสได้ไปอะสิคะอืม
อยากไปไหมคะ
ทริปยาวๆอย่างนั้นหน่อยคงยังนะคะ
แสดงว่า
ถ้าว่าถ้าว่างละครนี่ไปชัวร์
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นมันมีแบบมันมีงานมีอะไรอย่างอื่นที่ต้องทำด้วยไม่พร้อมไปค่ะ
อืมแล้วปกติได้ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปไหนหรือยังคะ
ไม่ค่อยค่ะ
ชอบซ้อนมอไซค์ไหมคะเบลล่า
ไม่ได้ชอบเป็นพิเศษค่ะ
เออเห็นไปชิโมเชียงใหม่กันมาแล้วนี่คะ
เอาได้แบบว่าตอนนี้สบายมาก
ใช่ค่ะตอนปีใหม่ก็แบบไปสั้นๆ
อืม อืม
อืมไม่ได้ไปแบบไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่
จ้า
อืมอืมเป็นไงบ้างคะได้ซ้อนมอเตอร์ไซค์ชอบมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์มากกว่ากัน
เออชอบอะไรมากกว่ากันคงไม่มีไม่มีเป็นพิเศษค่ะได้หมดค่ะ
ตอนนี้กับพี่เวียเป็นไงบ้างคะ เป็นไงกัน
ก็ยังค่อนข้างเหมือนเดิม
อืมดูใจกันเหมือนเดิม
ยังค่อนข้างเหมือนเดิม ดูใจกันหรือเปล่าอ๋อไม่ขนาดนั้นค่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่ไม่กล้าเปิดตัวหรอกค่ะเพียงแต่ว่าเราเราค่อนข้าง ตอนนี้คือแบบมันมีเรื่องที่ต้อง concentrate มากกว่าแบบต้องทำงานต้องอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะคือไม่ใช่ว่าแบบปิดกั้นหรือว่าอะไรเพียงแต่ว่าก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติไปก็ไปเรื่อยๆก่อน
อื
เรียกว่าศึกษากันสักพักรอความมั่นใจหรือเปล่า
ม
คือไม่อยากรีบ
อืมอืม
ไม่อยากรีบด้วย
อย่างนี้มีใครมาจีบไหมคะนอกจากพี่เวียเพราะเราเหมือนเราก็ไม่ไม่เปิดให้พี่เวียเต็มร้อย
ไม่มีใครมาจีบเลย <laughs> ไม่ได้เจอใครด้วยค่ะทำงานกับทุกวัน
อืม
อะไรนะคะ
มีเหงา
เหงาเหงา
เหงาไหมเหรอก็ไม่ค่อยไม่ค่อยว่างเหงาเท่าไหร่อะสิ <laughs> ค่ะ
เป็นเพราะว่าเรากลัวข่าวเช้าของพี่เวียหรือเปล่าพี่เวียหรือเปล่าบอกว่าข่าว
อะไรนะ
ก็ไม่ไม่ได้กลัวข่าวนะคะ
อืมอืม
อืมเพราะว่าเท่าที่รู้จักมาคือพี่เขาก็พี่เขาก็แบบเป็นคนแบบน่ารักคนหนึ่ง
เหมือนตอนนี้มันก็ทางสะดวกเหมือนมีแค่แบบว่าเราเป็นผู้หญิงคนเดียวที่มีข่าวกับพี่
แล้ว
อืม
วีพี่เวียอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้ความสัมพันธ์มันสามารถพัฒนาขึ้นได้รวดเร็วขึ้นไหม
พัฒนาขึ้นได้รวดเร็วไหมคงคงไม่คงมันขึ้นอยู่กับแบบเราด้วยที่ เราอยากเราอยากให้มันไปช้าๆดีกว่าเราอยากให้แบบเออช้าแต่ชัวร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอืม
เหมือนเรายังไม่ค่อยไว้ใจพี่เขาหรือเปล่า
ไม่อยาก ไม่ใช่ไม่ไว้ใจค่ะไม่เกี่ยว
เรียกว่าพี่เป็นพี่ที่พิเศษที่สุดตอนนี้ได้ไหม
เออได้ไหมเหรอที่ที่พิเศษที่สุดที่ได้ค่ะ <laughs> ค่ะ
ยังยังไม่พิเศษ อ่า